พี่ปายรู้หรือยังว่าคมชัดลึกอวอร์ด 20 ปีกำลังกลับมาแล้ว
โอ้เห็น
เห็นแล้วใช่ไหม
แล้ว
นี่อยากจะบอกไปพร้อมแฟนๆ
ครับ
คือวันนี้เพิ่งจะทำข้อมูลไป เอ๊ะ เราก็ต้องมานั่งเปิด list นะว่า ใน list ของทั้ง 8 สาขา ตอนนี้ top 10 มีใครโหวตกันบ้างก่อนจะปิดโหวตใช่ไหมตัวเสนอชื่อ ตอนนี้ป๊ายปายในสาขา LGBTQ ครับ อันดับหนึ่งจ้า
ครับ
เออ
ปีที่แล้วเราก็เพิ่งไปรับรางวัล
เออ
แต่ปีนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เสนอชื่อป๊ายปายโอริโอ้เข้าไป
อืม
ร่วมเข้าชิงในสาขา LGBTQ+ ด้วยนะครับ
จริงๆแล้วในฐานะที่เคยรับรางวัล มันเป็นยังไงบ้างมันแบบมีความภาคภูมิใจขนาดไหน เพราะปีนี้คือ2ทศวรรษก็คือ 20 ปีแล้วกับงานใหญ่ขนาดนี้
ใช่ปีที่แล้วก็ตื่นเต้นแล้วปีนี้ก็ยังคงตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมใช่เพราะว่า เวลาผมไปรับรางวัลใหญ่ๆหรือไปที่ที่แบบว่าเราไม่รู้จักแบบไปว่า
อืม
มองไปทางนู้นเราก็เห็นเขาในทีวีเราก็เห็นเขาตามช่องทางต่างๆเราได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากๆขอบคุณมากๆนะครับ
อืม เออ เออ